สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูเจนนี่ก็จะมาสอนเรื่อง is am are นะคะเขียนไว้ก่อนนะคะ is am are แปลว่าอะไร เป็น อยู่ คือ เนาะอย่าลืมว่านะคะว่า is am are เนี่ย มันจะเป็นอะไร verb to อะไรคะ verb to อะไร verb to be เอานั่งหัวเราะนี่นั่งหัวเราะนี่ ลืมลืมลืมนะคะ อะไรใช้กับอะไร I ใช้กับอะไร ตอบมา I ใช้กับอะไร
อ่า am
am สิ เห็นไหม you we they ใช้อะไร
U V
เออ อ่า โอเคไหม he she it
is
she it ใช้กับ is
อืม
นะคะ แต่ถ้าโจทย์มาแบบว่า you and I ล่ะคะ อ่า you and I ก็จะต้องเป็น are นะคะ เพราะว่าทำไมมีสองคนนะคะ ก็คือคนอื่นและฉันรวมกันเป็น we นั่นเองนะคะอ่ามาดูนะคะประโยคที่เราอาจจะเจอกันเนาะ เช่นอะไรบ้างจำได้บ้างไหม I am lazy มาถึงก็แป๊บหนึ่งก็จะเป็นคนขี้เกียจเลยนะคะ ถ้าบอกว่าหล่อนสวย she is อะไร beau อะไร B E A U T I F U L นะคะ หล่อนสวยนะคะ อ่ะ ทีนี้สองประโยคนี้เรียกว่าประโยคบอกอะไรคะ บอกแล้วไม่ใช่นะคะ บอกเล่านั่นเองนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่อยากทำประโยคสองนี้เป็นประโยคปฏิเสธนะ เราจะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะใส่ not เข้าไปนะคะ I am not lazy นะคะฉัน ฉันไม่ได้ทำไมขี้เกียจนะคะ ฉันไม่ได้เป็นคนขี้เกียจประมาณนี้นะคะ หล่อนไม่ได้สวยนะคะ she is not beautiful นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสมมติอ่าตัวต่อไปค่ะ A man is handsome คืออะไรคะ ผู้ชายหล่อนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ กับประโยคง่ายๆนะคะ ลองเอาไปแต่งกันได้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ